พรีเมียร์ลีกยังมีแดงเดือดไม่แพ้ลาลิก้าศึกเอลกลาซิโกยักษ์ใหญ่ค่ายสเปนเรอัลมาดริดปะทะบาร์เซโลนาโชคชะตาช่างโหดร้ายทัพราชันชุดขาวถูกโจมตีมาแพ้นับครั้งไม่ถ้วนห้านัดหลังไม่เคยเอาชนะเจ้าบุญทุ่มศูนย์ต่อสี่ที่เบอร์นาเบลห้าต่อสองที่โดนปล้นถ้วยซุปเปอร์โกปาโดนย้ำแค้นสามต่อสองโกปาเดเลรอบชิงยิ่งลืมไม่ลงนั่นเป็นฝีมือของคาร์โลแอนเชลอตติศึกนี้ชาบี้อลอนโซนำทัพพร้อมเครื่องจักรสังหารคีเลียนเอ็มบัปเป้ความสามารถถึงขีดสุดจำกัดดาวซันโวสูงสุดของลีกและความเสียเปรียบครั้งนี้ตกอยู่ที่บาร์เซโลนาราฟินยาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เฟอร์รานตอเรสเดี้ยงหมดสิทธิ์ลงสนามสภาพทีมขาดความแข็งแกร่งเกมลุกไปมากแต่ก็ไม่หมดเสียทีเดียวมาคัสแรดฟอร์ดรามีนยามาลเปรดี้เฟมิโลเปสเตรียมตัวมาดีไม่มีประมาทพร้อมบุกถึงถิ่นซานติอาโกเบอร์เดเบลค่ำคืน ยี่สิบหก ตุลาเวลา สี่ทุ่มสิบห้า แฟนบาร์ซ่าว่าไหวไหมครับ